สำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูตัวกล่อง control ของตัวจักรยานไฟฟ้ายี่ห้อ KK Ebike นะครับ โลโก้แบบนี้นะครับ กล่องลักษณะ จะเป็นกล่องขนาด 350 วัตต์นะครับ ปลั๊กนะครับ ตัวปลั๊กของกล่องนะครับ ถ้าจะเอาแบบตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลง ให้ดูจากคลิปเลยนะครับ เวลาซื้อเผื่อท่านใดใช้รุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โลโก้ KK Electric Bike นะครับ ที่จะเป็นตัวเรือนไมล์ทรงกลมนะครับ กล่องจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ ตัวปลั๊กที่จ่ายให้ตัวปลั๊กที่จะจ่ายไฟแล้วก็จ่ายสัญญาณให้กับ ชุดสัญญาณการขโมยนะครับ ชุดรีโมทจะเป็นปลั๊กแยกนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นปลั๊กแยกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสัญญาณนะครับ จะเป็นปลั๊ก4 พินกับปลั๊ก2 พินแยกกันนะครับ ชุดที่1นะครับ เป็นอย่างนี้ <coughs> ชุดที่2จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟจะเป็นลักษณะปลั๊ก3 พินแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับ กาว ตัวนี้จะเป็นไฟที่จ่ายให้กับกล่องนะครับ เป็นเขาเรียกว่าไฟชุดไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนที่3นะครับจะเป็นชุดของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็3เส้นมาตรฐาน แล้วก็ชุดที่4นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดของฮับมอเตอร์นะครับ จะเป็นปลั๊ก6 พิน แต่ว่าใช้แค่5นะครับ ได้กี่ปลั๊กแล้วเหลืออยู่2นะครับ ชุดนี้นะครับน่าจะเป็นชุดของ ตัวเขาเรียกคันเร่งนะครับ ปลั๊กคันเร่งจะอยู่ในปลั๊ก4 พินนะครับ คันเร่งไมล์มาถึง speed นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นสัญญาณเกียร์นะครับ สวิตช์เกียร์นะครับ สวิตช์เกียร์จะมีเกียร์1กับเกียร์3นะครับ เกียร์1กับเกียร์3เราจะรู้ได้อย่างไร ให้วัดไฟดูนะครับ เปิดสวิตช์วัดไฟดู ถ้าหากว่ามีไฟมา5 โวลต์ โดยที่เราโยกสวิตช์ไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ ให้เราโยกสวิตช์เกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์2นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ จากนั้นก็ทำการวัดไฟปลั๊ก ชุดนี้นะครับ ถ้าตำแหน่งไฟตำแหน่งสวิตช์อยู่ที่เกียร์2นะครับ แล้ววัดไฟเทียบกาวนะครับ ได้ไฟ 5 โวลต์ทั้ง2เส้น แสดงว่าตัวนี้เป็นไฟเกียร์นะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ตอนนี้จับกราวนะครับ แล้วก็วัด เดี๋ยวนะครับปลั๊กผมหาย อ๋อเห็นแล้ว <coughs> นะครับ 5 โวลต์นะครับ เส้นที่1เส้นสีส้มนะครับ เส้นสีน้ำตาล 5 โวลต์นะครับ ทีนี้ถ้าเรามีการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์1นะครับ เป็นเกียร์1นะครับ ถ้าหากว่า ไฟ เกียร์นั้นหาย ยังไงล่ะ ถ้าเรา เปิดสวิตช์ไปที่เกียร์1แล้วไฟเป็น0โวลต์แสดงว่า เกียร์นั้นคือ สายนั้นคือเกียร์1นะครับ เกียร์1นะครับ อันนี้ผมเข้าเกียร์ผมเปิดไปเกียร์3นะครับ เกียร์3นะครับ นะไฟจะตกเป็น0โวลต์ก็คือ พินนี้ เป็นสัญญาณของเกียร์3แสดงว่าที่เหลือก็จะเป็นของเกียร์1นะครับ เกียร์1เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกียร์1นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเกียร์2เกียร์2จะไม่ต่อสวิตช์นะครับ หมายความว่า ถ้าเราไม่ต่อปลั๊กนี้ เวลารถวิ่งรถจะอยู่ที่เกียร์2ตลอดนะครับ จะเป็นเกียร์กลางนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ สำหรับผู้ที่จะซื้อกล่องตัวนี้เก็บไว้นะครับ เผื่อใช้รถรุ่นนี้ก็ลองดู ปลั๊ก หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าปลั๊กมันมีหลายรุ่นมากครับ ถ้าเราไม่รู้เราก็ซื้อมาดัดแปลง แล้วก็ ถ้าไม่มีเครื่องมือหรือว่าไม่มีพื้นฐานในการบัดกรีก็จะยากนะครับ แต่ถ้าเราซื้อตรงรุ่นเราก็แค่เสียบอย่างเดียวครับ สามารถใช้งาน โดยที่เราสามารถซ่อมเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปให้ช่างเปลี่ยนให้นะครับ ลองดูนะครับผม ประมาณนี้โอ้ย ประมาณนี้นะครับ